ตามสัญญานะคะคลิปนี้เขมจะเล่าให้ฟังว่าวิธีการผันรูปโยหรือการผันที่เราจะใช้กันเนี่ยเป็นแบบปกติเนี่ยใช้ยังไงได้บ้างเอากฎหลักๆมาฝากกัน3กฎอย่างแรกนะมันมี3อย่างใช่ไหมคือ R โย O โยและ H โยวิธีดูแบบนี้ค่ะคำกริยาลงท้ายถ้าตัดดาทิ้งไปแล้วเช่นคาดาแบบนี้หรือโอดาแบบนี้นะ แล้วตัดดาทิ้งนี้ถ้าตัดดาทิ้งไปแล้วคำตัวพยัญชนะตัวสระที่อยู่เนี่ยเป็นสระอาเป็นสระอาหรือสระโอให้เราผันเป็นอาโยอาโยถ้าคำกริยาที่ตัดมาแล้วไม่ใช่สระอาไม่ใช่สระโอคือถ้าเป็นสระอื่นๆให้ผันเป็นอโย และถ้าคำกริยาลงท้ายด้วยฮาดาแบบนี้เช่นคำนี้คงบูฮาดานี่นะผันเป็นฮาดาอย่างนี้ตีเป็นผันเป็นเฮโยเฮโยยอโยเนี่ยคือรูปการผันแต่เวลาผันเสร็จแล้วเนี่ยน้องจะกลายเป็นเฮโยนะคะมี3อย่างแกนหลักๆมี3อย่างนะ ถ้าคำกริยาเป็น R หรือ O ผันเป็น R โยถ้าไม่ใช่ทั้ง R ไม่ใช่ทั้ง O เป็น O โยถ้าเป็นฮาดาผันเป็นเฮโยโอเคนะตัวอย่างเช่นมันนาดามันนาดาแปลว่าพบเจอถ้ามีคำว่าดาลงท้ายแบบนี้เรารู้อยู่แล้วใช่ไหมคะว่ามันคือรากศัพท์เนาะวิธีทำเราตัดดาทิ้งก่อนอย่างแรกเพื่อที่จะดูว่าเราจะผันเป็นอะไรทีนี้เรามาดูสระที่อยู่ติดกับดาสระตัวท้ายสุดเป็นสระอะไรเก่งมากสระอาเราก็เลยผันได้แบบนี้มันนาใช่ไหมเขาบอกว่าถ้าเป็นสระอาให้ลงท้ายด้วยอะไรคะ1 2 3เลือกอะไรลงท้ายด้วยอาโยแล้วแปะอาโยลงไปเลยมันนาอาโยมันนาอาโยทีนี้ตรงนี้นาไม่มีตัวสะกดอาไม่มีตัวสะกดปกติแล้วถ้าไม่มีตัวสะกดแบบนี้เราจะรวบเสียงคำที่เราได้จึงเป็นมันนา โยแบบนี้มันนาโยมันนาโยก็จะได้ให้มันสุภาพขึ้นจากเจอกันเจอว่าแบบนี้กลายเป็นเจอค่ะเจอครับอย่างนี้ทุกคนจะสงสัยว่าก็ตัดดาแล้วเติมโยเลยได้ไหมได้แต่ถ้ารู้วิธีการผันขั้นตอนนี้นะ เราจะใช้ได้ดีมากขึ้นเพราะว่ามันไม่ได้ผันไม่ได้แบบตัดดาทิ้งแล้วแปะโยเข้าไปได้ทุกตัว ช้า คาดาคาดาเราตัดดาทิ้งเหลือคำว่าคาคำเดียวเป็นสระอะไรคะอันนี้สระ อาใช่ไหมสระอาผันเป็นอาโยตามสูตรเนาะเขียนอาโยลงไปเลยคาอาโย คาอาโยสองตัวนี้ไม่มีตัวสะกดดังนั้นรวบคำไปเลยกลายเป็นคาโย คาโยโอดาแปลว่ามาตัดดาทิ้ง ใส่โอเข้าไปเป็นสระอะไร สระโอสระโอเขาบอกว่าไงถ้าเป็นสระอาสระโอให้ใส่ อาโยใช่ไหมดังนั้นแปะอาโยลงไปอาโยโออาโยโออาโยโอก็ไม่มีตัวสะกด R ก็ไม่มีตัวสะกดดังนั้นใส่อะไรรวมคำไหมรวบคำไปเลยเป็น O ด้วย R สระ R แปะไปอย่างนี้นะคะโย O R รวมกันเป็น O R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  วา วาโยวาโย ดังนั้นนี่เป็นเหตุผลว่าทำไมเราถึงตัดดาทิ้งแล้วใส่โยเลยไม่ได้ทุกครั้งไปนะโอเคปะช่องโซฮาดาฮาดาลงท้ายฮาดาเปลี่ยนเป็นเฮโยดังนั้นง่ายมากเอาช่องโซไว้ช่องโซเปลี่ยนฮาดาเป็นเฮโยแค่นี้จบเลยค่ะ 청소해요 청소해요 อ่ะ 만들다 만들다 ตัดดาทิ้ง อันนี้เป็นสระอะไร สระอือใช่ไหมอ่ะเขียนไปก่อน มัน 들 แค่นี้ตัดดาทิ้งไปแล้ว เป็นสระอือใช่ไหมนี่สระอือ ตามสูตรบอกว่าถ้าไม่ใช่ r ไม่ใช่ o ให้เติม 어요 ดังนั้นเราใส่ไปเลย 만들어요 만들어요 ต้องรวบเสียงไหม ไม่จำเป็นต้องรวบ เพราะว่าน้องมีตัวสะกดอยู่แล้ว เอาไว้แบบนี้ได้เลยค่ะ 만들어요 만들어요 จะแปลว่าทำค่ะ ประดิษฐ์ขึ้นมาค่ะ สร้างขึ้นมาค่ะ อีกสักหนึ่งตัวอย่างนะคะ 잡다 ตัดดาทิ้งเหลือแค่ 잡 คำเดียว ทีนี้น้องเป็นสระอะไร สระอาสระอาเติมอะไรคะตามกฎ ถูกต้องเติม 아요 เป็น 잡아요 잡아요 ตรงนี้ต้องรวบคำไหม ไม่ต้องรวบ ดังนั้นปล่อยน้องไว้แบบนี้ใช้ได้แล้วเป็น 잡아요 จับค่ะ จับครับ จะเห็นได้ว่าเรายังไม่ต้องเรียนไวยากรณ์เยอะ ยังไม่ต้องรู้อะไรเลย แค่รู้ว่า อันนี้มันสระอะไร อันนี้สักตัวสะกดอะไร อันนี้ใส่อะไร รู้แค่กฎก็สามารถใช้ได้ ดังนั้น การผันรูปโยเขาถึงใส่มาให้เธอได้เรียนตั้งแต่แรก ๆ เพราะว่าการใช้ภาษาแบบเลือกใช้ได้ว่าคนนี้สุภาพ คนนี้ไม่สุภาพเป็นเรื่องที่สำคัญในการใช้ภาษาเกาหลี อันนี้เป็นกฎหลักๆที่เราใช้กันนะคะ ดังนั้นฝึกใช้แป๊บเดียวรู้เรื่อง พอประโยคของเราใส่รูปโยขึ้นมาก็จะดูนุ่มนวลขึ้นมาทันทีนะคะ ไม่ว่าจะคุยกับเพื่อนคุยกับรุ่นพี่คุยกับโอปป้ารูปโยนี่คือรูปที่ใช้บ่อยที่สุดแล้วก็ปลอดภัยที่สุด หลายคนคิดว่ากลัวกฎมันจะเยอะจำยากแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรามีทริคการจำมีการจัดกลุ่มที่ถูกต้องมีการฝึกผันได้คล่องภายในไม่กี่นาทีเธอก็จะสามารถใช้งานได้เขมสรุปเทคนิคการผันรวบยอดเอาไว้ให้ในเล่มนี้แล้วนะคะ ทั้งแบบปกติแล้วก็การผันแบบพิเศษที่เขาชอบหลอกเราเขมจัดคลิปมาให้ด้วยประกอบการเรียน 7 ชั่วโมงดูทีละคำดูทีละตัวฝึกกันทีละกฎพร้อมแบบฝึกหัดเยอะมากเปลี่ยนเราจากคนพูดภาษาเกาหลีห้วนๆเป็นคนพูดภาษาเกาหลีได้น่ารักมืออาชีพพิมพ์คำว่ารอให้เขมที่คอมเมนต์ได้เลยเดี๋ยวน้องเปิด pre-order ในรอบที่ 6 เมื่อไหร่เดี๋ยวเขมจะรีบมาแจ้งเพราะว่าน้องไม่ได้มีจำหน่ายปกติค่ะ pre-order รอบที่ 6 เปิดปุ๊บเขมมาแจ้งเตือนทันทีผ่านภาษาเกาหลีแบบนี้ไปแล้วง่ายๆเล่มนี้เลยค่ะ